สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่แปด เกิดวันที่แปดกันยายนสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่แปด แปดกันยายนสองห้าศูนย์เก้าท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปนะคะค่ะซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านอายุห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบตามระเบียบก็คือท่านอายุครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะมาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่เกิดวันที่แปดกันยายนสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะสะดวกช่วงไหนท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยแต่ไม่ควรให้เกินเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะอะไรเพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียว ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเป็นไปตามระเบียบกันเลยนะคะระเบียบก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะคะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา แปด กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะจ๊ะสะดวกช่วงไหนท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะเพราะว่าเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ